วันนี้ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ก็ยังอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือริ้วขบวนการแห่เทียนจำนำพรรษานะครับซึ่งวันนี้จะเป็นในส่วนของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนในพื้นที่มีการจัดทำเทียนขึ้นมาเพื่อทำการประกวดนะครับและหลังจากนี้ก็จะมีการนำเทียนจำนวนดังกล่าวนั้นไปถวายตามวัดต่างๆในพื้นที่ครับ
จังหวัดพะเยาจัดขบวนแห่เทียนพรรษาเคลื่อนขบวนอันวิจิตรการตาจาก สิบห้า ชุมชน ออกจากลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาไปยังเวทีจัดกิจกรรมณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง โดยนางสุมิตากันทมิตรนายกเทศมนตรีเมืองพะเยากล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะสำนักงานวิจัยแห่งชาติและสมาคมเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนำโดรนบินแปลอักษรเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกระตุ้นการท่องเที่ยวเนื่องในวันเข้าพรรษาให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีท้องถิ่นและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการแสดงโดรนครั้งนี้มีการแปลอักษรที่เกี่ยวข้องกับวันเข้าพรรษาอาทิรูปพระพุทธรูปรูปแห่เทียนพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปพญางำเมืองต้นโพรูปพญานาคสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาเป็นต้นนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเปิดเผยว่าการบินโดรนแปลอักษรวันเข้าพรรษานี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ต่างให้ความสนใจรอชมการแสดงโดรนหลายหมื่นคนซึ่งก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของทางสมาคมที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่
ค่ะวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมประเพณีที่เราได้สืบทอดกันโดยตลอดมาแล้วทำประจำทุกปีนะคะในช่วงเทศกาลค่ะจุดขายของเทศบาลเมืองพะเยาข้อกวานพะเยานะคะเพราะกวานพะเยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่มีจังหวัดไหนเหมือนนะคะแล้วก็เป็นน้ำจืดที่มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจแล้วอยากกลับมาอีก
เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับ เนื่องด้วยเมื่อวานนี้นะครับ เราว่าเยอะแล้ว แต่วันนี้เยอะแล้วล้นมาในถนน เรียกว่าเป็นคลื่นมนุษย์เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่สมาคมเรามีความภาคภูมิใจมาก โดยเฉพาะ การมาครั้งนี้โดนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทางสมาคมได้ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ แล้วก็เทศบาลเมืองนะครับรัฐมนตรี ธรรมนัสพงษ์เผ่าท่านได้ให้เกียรติมาครั้งนี้นะถ้าวันนี้ท่านอยู่เนี่ยท่านจะเห็นว่าเยอะกว่าเมื่อวาน จะเรียกว่าคูณไปอีกเท่านึงก็ได้นะครับ
แต่พิกิจพวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบห้ารายงาน